สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพรiceland chanel วันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิว ไป ป่านะคะ ไปเก็บ ผักเปรี้ยว เก็บผักกินนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูเลยนะคะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ สวนมาบ้านซัมเมอร์ยังลมแรงมากเลยนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ สวัสดีทุกคน มาดูผักนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ อยู่บ้านซัมเมอร์ค่ะ เก็บผักเปรี้ยวนะคะ นี่นะคะ เก็บผักนะคะ เก็บผัก เก็บผัก อยู่บ้านซัมเมอร์ค่ะ เก็บผักเปรี้ยว เป็นชุ่มชุ่มพ่ออยู่ด้วยนะคะ วิธีการเด็ดนะคะ ดูก็เก็บผักเยอะเลยค่ะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ เรามาอยู่บ้านซัมเมอร์พอดีออกมาเจอ ผักเปรี้ยว ไปกินกับลาบทำลาบจิ้มเอาผักนี่จิ้มนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆมาดูค่ะ โอ้ สนุกมากเลยนะคะ โอ้เยอะมากเลยเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ ขึ้นตามหญ้า ดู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 ขึ้นมาเยอะเลย โอ้เยอะมากค่ะ นี่นะคะ โอ้สักออนจริงๆเลย ออนมากเลยค่ะ โอ้เป็นกอกอเลยนะคะ ขึ้นมาเป็นกอกอเลยค่ะ กำลังอ่อน กำลังอ่อนเราก็เก็บ วันนี้อากาศลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรงจริงๆ อู้ตรงนี้ก็เยอะค่ะ ตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ ผักมันขึ้น เองนะคะ ขึ้นจากธรรมชาติเลยค่ะ เป็นช่อๆเลยนะคะ โอ้ สะออนจริงๆเลย อันนี้แก่แล้วนะคะอันนี้แก่แล้ว นี่โอ้ยอันนี้งามมากเลยนะคะดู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  สวยจริงๆดูนะคะผัก ทำอะไรหลายอย่างจิ้มลาบกินกับลาบกินเปรี้ยว ใครท้องไม่ค่อยดีเนี่ยกินอันนี้ เปรี้ยว ถ่ายท้องดีมากเลยค่ะ เป็นปุ่มสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรา จะเด็ดให้ดูนะคะ เด็ดหักปุ๊กเลยดังปักนี่นี่เราหักแบบนี้นะคะ หักเอาแต่ ใบอ่อนๆนะคะ นี่ สวยมากเลยนะคะ โอ้ สนุกมากเลยวันนี้ มาเจอผักพอดีเลยเนี่ย มาเดินเจอมาเดินมาหายายอยู่บ้านซัมเมอร์เบอร์6พอดีได้ เห็นผัก แวะเก็บไปฝากยายก่อนนะคะ นี่ งามมากเลยสวยจริงๆกินลาบ กินลาบนะคะ ชิมกับลาบ ลาบไก่ลาบหมูอร่อยสุดๆค่ะอร่อยสุดๆนะคะวันนี้ โอ้ เราได้ผักแล้วนะคะ อันนี้งามพรุ่งนี้งามมากเลย ยอดเอาแต่ยอดมันนะคะ เราเอายอดมัน เพื่อนๆคนไหนอยากมานะคะอยู่บ้านซัมเมอร์ แอปลิงก์ อยู่นอกเมืองตอนนี้ค่ะอยู่นอกเมืองตามมานะคะ ใครตามมาวันนี้มาเลยนะคะอากาศ ลมแรง เขาอยู่เป็นอาทิตย์ สวยมากนะคะสวยจริงๆเลยค่ะอู้ได้ตั้งกำหนึ่งนะคะ นี่ ช่อเบลอเบลอเบลอ ค่ะ นี่นะคะผัก ที่เราเก็บได้ค่ะ เราจะไป หายายอยู่เบอร์6นี่ไปฝากยายนะคะ บ้านซัมเมอร์ค่ะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอัมพรด้วยค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ ติดตามขอบคุณนะคะ ที่ติดตามช่องอัมพรiceland channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย